แสนชัย เทอดไทยขวามือเวหาสน์ นภาพลพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ มวยคู่นี้พบกันเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วนี่คือเวหาสน์ นภาพลครับมวยบ้านโป่งราชบุรีนะครับ เจอกับแสนชัย เทอดไทยทางขวามือครับ นี่เป็นมวยกรุงเทพเองครับอยู่ย่านทาวาสุกรี ยกที่หนึ่งครับ พบกันวันนั้นแสนชัย เทอดไทยนะครับทางขวามืออายุยี่สิบหกปีปัจจุบันแสนชัยนั้นอายุห้าสิบเอ็ด เวหาสน์นั้นวันนั้นอายุยี่สิบสี่ปัจจุบันนี้อายุสี่สิบเก้า กรรมการก็พันตรีสุธีพรหมใจรักครับยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟียครับวันนี้นี่ท่านผู้การสุธีอายุหกสิบสองแล้ว ดูจอมเข่าหน้าขานี่ครับแทงหน้าขาอีกแล้วครับกางเกงสีเข้มนะครับเวหาสน์ นภาพล แสนชัย เทอดไทยเนี่ยโอ้โหนี่ถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือสุดยอดอัจฉริยะในยุคนั้นเลยนะครับเป็นแชมเปี้ยนสามรุ่นครับฟลายเวทแบนตัมเวทเฟเธอร์เวทมวยซ้ายที่แหมอาวุธนี่ทุกอย่างครับ เขาเคยเป็นนักมวยในดวงใจของยอดมวยหลายคนครับ ถามยอดมวยในยุคก่อนโน้นว่านักมวยสุดยอดฝีมือของเขาในยุคนั้นคือใครหลายคนบอกว่าแสนชัย เทอดไทย ขยับขยับเข้ามาวางแข้งซ้ายแหมเวหาสน์ล็อก หน้าขาแล้วครับนี่ครับจอมตีหน้าขาจริงๆ หลายคนบอกครับชกกับเวหาสน์แล้วบางทีแหมตอนเช้านี่นั่งยองๆนั่งส้วมนี่ไม่ได้เลยนะครับมันย่อตัวไม่ลงครับปวดขาและยุคก่อนโน้นแหมส้วมชักโครกหาง่ายซะที่ไหนนะครับมีแต่ส้วมซึมแบบนั่งยองๆทั้งสิ้น บางคนเนี่ยโอ้โห กว่าจะนั่งยองๆได้น้ำตาแทบร่วงเลยนะครับ เพราะว่าเข่าตีหน้าขาของเวหาสน์ นภาพลนั้นแหมพิษสงร้ายกาจมาก วางแข่งแลกแข่งกัน แสนชัย เทอดไทยตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้เป็นพนักงานอยู่ที่หมวดเรือยนต์หลวงนะครับแผนกช่างซ่อมบำรุง ทาวาสุกรีครับ หมดยกที่สอง ถ้าพูดถึงชื่อชั้นแล้วก็อยู่ที่แสนชัย เทอดไทยครับหรือว่าแสนชัยศรีพรันนก แสนชัยศรีสมภพ แสนชัยบางยี่ขันตัวเดียวอันเดียวกันเลยครับ เป็นมวยซ้ายที่มาอาวุธนี่ทุกกระบวนท่า เวหาสน์นี่ตัวเตี้ยครับเลยจำเป็นต้องซ้อมตีหน้าขาไว้ครับไปขย่งเก่งกอยแทงหน้าอกหน้าใจก็ไม่ได้ครับตีหน้าขาสบายกว่าหนักแน่นกว่า ก็เลยเป็นจอมเข่าเหน็บที่รุนแรง พักหลังนี่มวยไทยก็ลืมๆกันเพิ่งจะกลับมาใช้กันอีกเมื่อช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเองครับตีเข่าหน้าขา ตีโดนแล้วมันเจ็บจริงๆนะครับยืนไม่อยู่เลยนะครับวางแข้งซ้ายครับแสนชัย ล็อกคอครับตีหน้าขาเป็นหลักครับนี่ครับ มวยยุคปัจจุบันนี้ก็มีชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยครับที่ตีหน้าขาได้ดีมาก เครือหาสอสุภาวันนี่เวลาแกเน้นหน้าขาแกก็ตีได้ดีครับตีได้น่ากลัวมาก ก็ดีไปอย่างครับเอามวยเก่าๆมาให้ชมนี่ทำให้เทรนเนอร์แต่นึกได้ว่าแหมแม่ไม้อันโน้นอันนี้เราลืมกันไปก็กลับมาใช้กันอีก ล็อกอีกครับ อือหือแทงแรงครับ เวหาสน์นภาพลเรายังไม่บอกครับว่าปัจจุบันนี้ทำอะไรเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะได้พบกับชีวิตวันนี้ของเขาครับในกำปั้นไร้นวมชนอีกแล้วครับเวหาสน์ดุจริงๆดูครับเน็บไปเรื่อย แสนชัย เทอดไทยนี่โด่งดังมายุคใกล้ๆกันครับ สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า เวหาสน์นั้น สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถีบเอาไว้ครับ แสนชัยนี่แหมจังหวะฝีมือจริงๆครับ มวยซ้ายทั้งแถบแต่ว่า ออกได้ทั้งสองข้างครับ กรรมการแกะออกมาเมื่อก่อนนี้กรรมการแยกสบายๆนิ่มๆครับเพราะว่ามวยนั้นแหม สปิริตนี่แรงเหลือเกินโอ้โหเกือบแล้วครับซ้ายของแสนชัยนี่เผลอไม่ได้ครับแข้งซ้ายนี่ดีดเร็วแล้วแน่น และเป็นมวยที่เตะซ้ายสวยดูครับฟันศอกประชิดก็สวยด้วย เป็นมวยที่อาวุธสวยงามอย่างยิ่งครับอย่างที่เรียนนะครับว่านักมวยในระดับยอดมวยหลายคนครับพอให้เลือกนักมวยยอดเยี่ยมในดวงใจโอ้โหดูครับทัดมาลา เกือบไปแล้วครับ บอกให้เลือกนักมวยยอดเยี่ยมหรือว่านักมวยยอดขวัญใจนี่หลายคนเลือก แสนชัย เทอดไทย ดูครับเตะสวยครับดูครับเตะนี่เตะซ้ายปั๊บนี่แขนขวานี่บังหน้าบังคางเลยครับดูครับ แม่แต่เวหาดูครับไม่เคยโอ้โหดูดักศอกอาวุธทุกกระบวนท่าจริงๆแสนชัย เทอดไทย ดูแสนชัยชกนี่เพลินแล้วครับมวยกรุงเทพครับ วางแข้งครับ กาดมวยสวยออกอาวุธสวย แต่เป็นมวยรูปร่างกลมเลยนะครับ เหน็บเอาครับต่างคนต่างเหน็บ ผู้ชมปรบมือข้างล่างครับชอบใจ นี่เป็นยกที่สามเวหาสแม่ตั้ง กาดแน่นครับเดินชนตลอด เป็นมวยไม่เคยท้อแท้ครับ ดูครับเหน็บไปเรื่อยครับหมดยกที่สาม ดูครับพลิกเข้าเชือก บังข้างๆเอาไว้ครับ กรรมการกดก้นนิดเดียวครับ ดูทัดมาลาอื้อหือลูกนี้ ทำได้สวยงามเลยครับเอียงข้างบิดตัวแล้วก็ พุ่งเข้าใส่ทัดมาลาเลยครับ ยกที่สี่ เดินเหมือนเดิมครับกางเกงสีจางในแชมเปี้ยนเข็มขัดสามเส้นสามรุ่นครับ ฟลายเวทแบนตัมเวทและเฟเธอร์เวท ปะทะกับยอดมวยแห่งยุคโน้นมาตั้งสิเอ้าแล้วครับ พุ่งเข้าใส่ครับ อนันตศักดิ์มงคลเดชกิติชัยลูกบ่อนนฝางนรสิงห์ไพโรจน์พยัคฆ์โสพล ทั้งคู่ครับโด่งดังมายุคติดกันเลยครับก็เจอมวยก็ คล้ายๆกันทั้งสิ้นครับ เดินเหมือนเดิมครับแล้วก็แขวนนวมพร้อมกันด้วยนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแขวนนวมเมื่อ สิบเก้าปีมาแล้วทั้งคู่ แหมแต่ว่าหนังยังใสอยู่เลยนะครับ เดินครับ ปล้ำ <laughs> เวหาดนี่แก ดูบุคลิกเหมือนไม่ใช่มวยตือครับแต่ว่า ชนตลอด เดินทื่อไปเลยครับแม่ดูศอกของแสนชัย เป็นคนที่ออกอาวุธได้งดงามแล้วก็กลมกลืนครับละเมียดละไมด้วย เดินตั้งการ์ดไปแล้ว เวหาสน์ นภาพลเนี่ยอย่างที่ว่าครับมีโอกาสชิงแชมเปี้ยนสองครั้งนะครับ ทางเวทีอนุมัติให้ชิงแชมเปี้ยนสองครั้งแต่ว่าพลาดท่าไปแพ้ก่อนนัดชิงครับ ก็เลยอดชิง ไม่ได้ชิงแชมเปี้ยน เดินชนมาแสนชัย ล็อกเข้าเชือกมาแขนหนึ่งเหน็บเกี่ยวเชือกขาก็เหน็บเข่าไปเรื่อย การแกะออกมา ชกอารมณ์อารมณ์ดีตลอดครับยิ้ม มายิงหมัดนี่เป็นการขโมยต่อยครับหมัดซ้ายตรง มีลูกครับยกเข่าครั้งเดียวแต่แทงได้สามครั้งตั้งกำแพงหน้าไปในตัวเลยครับ ประเภทเข่า สามทีติดต่อกันโดยที่เท้าไม่แตะพื้นเลยนี่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ สมัยก่อนนี่โอ้โหดูครับยกทีเดียวแทงสามเข่าก็ยังมี หมดยก ดูครับมาลูกนี้ซ้ายตรงเลยว่ามองปั๊บก็ต่อยปุ๊บได้เลยครับดูตบออกข้าง สุดยอดฝีมือจริงๆครับ วางแข้ง เราคงได้ชมแสนชัย เทอดไทอีกหลายไฟเลยครับ ยกสุดท้ายครับ แสนชัย เทอดไทครับ วันนั้นก็บอกกันอีกทีครับเขาอายุยี่สิบหกเวหาสน์อายุยี่สิบสี่วันนี้ แสนชัยครับกางเกงสีจางห้าสิบเอ็ดแล้ว เวหาสน์อายุสี่สิบเก้า ทำการแยกออกมา ปลายเท้านี่พริ้วจริงๆครับเต้นด้วยปลายเท้าตลอดครับแสนชัย อืดูเวหาสน์นี่เรี่ยวแรงท่านผู้ชมสังเกตพละกำลังของนักมวยยุคโน้นนะครับว่าพละกำลังนี่แหมยกห้านี่ยังปล้ำฟัดกันแข็งแรงเหลือเกินเพราะว่า ซ้อมกันทีหนึ่งสามสิบถึงสี่สิบห้าวันแล้วซ้อมอย่างจริงจังมากนะครับ ไม่ใช่ว่าแหมบางทีนักมวยยุคปัจจุบันบางทีก็ไม่ได้ดูประวัติศาสตร์รุ่นพี่เขาหรือว่ารุ่นพ่อเขาว่าการฟิตซ้อมการทำตัวอย่างไรบางทีแหมพักหลังนี่นักมวยจำนวนไม่น้อยครับ ชกเสร็จปุ๊บนี่ต้องคาเฟ่ครับมากินเหล้าเมายากัน ว่าไปแล้วนี่คาเฟ่อย่างหนึ่ง สถานเริงรมย์อย่างเป็นอโคจรครับสถานที่อโคจรของนักมวย นักมวยที่ดีนั่นแหมที่อย่างนี้เนี่ยเลิกชกแล้วค่อยเรียกว่าเลิกใช้ชีวิตนักมวยแล้วค่อยไปก็ได้ครับยังไม่สาย ไปเที่ยวคาเฟ่ไป ตีสองตีสามเมาเหล้ากันอย่างนี้ชกมวยได้ยังไงหมดยกสุดท้ายก็ขอโทษขอโพยรุ่นพี่ครับอายุยี่สิบสี่กับอายุยี่สิบหก กรรมการก็รวมใบให้คะแนนครับกรรมการ สุธีพรหมใจรัก แสนชัย เทอดไทยครับ และเฉลยปริศนาพ่อค้ากำปั้นครับ แชมเปี้ยนนักมวยไทยคนใดครับที่เริ่มต้นออกสตาร์ทชีวิตชกมวยนั้นชกมวยสากลอาชีพมาก่อนคำตอบก็คือเดชฤทธิ์อิทธินุชิตครับ ชกมวยในระยะแรกนั้นใช้ชื่อว่าเดชฤทธิ์ศรีอยุธยาแล้วก็ชกมวยสากลนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นมวยไทยทีหลังและประสบความสำเร็จนะครับเป็นแชมเปี้ยน